ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้พี่หลวงจงกินข้าวครับ วันนี้มาแลแกงของพี่หลวงจงตะครับ ว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไหรพี่น้อง มาแลตะครับ ลมพัดรุยรุยหรอยพี่น้องเออ ครับ พี่หลวงแกงเตไก่บ้านกับหยวกกล้วยเถื่อนพี่น้อง แลตะครับพี่น้องเออ อ้าย ยวบยวบเลยครับ เหมาะกับราดข้าวสวยร้อนๆ ครับ แล้วก็มาแลผักเสี้ยนดองครับ พี่หลวงจงดองผักเสี้ยนพี่น้องเออ แลตะครับ อ้าย เปรี้ยวๆ พี่น้อง สดหวานเที่ยงๆ อากาศร้อนๆ ครับ แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลาเค็มพี่น้องเออ แลตะครับ ก็มาแลผักเหนาะของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงได้ลูกเนียงสมานมาครับ พี่น้องเออ อ้าย แล้วก็หมุยป่าครับพี่น้อง หมุยป่า ผักบุ้งครับพี่น้องเออ ผักบุ้งสดๆ ครับ แล้วก็แตงครับพี่น้อง แตงคูๆ ครับ แล้วก็มีลูกเขือหล่นครับพี่น้อง ลูกเขือยาวกันครับ ก็ไม่มีไรมากพี่น้อง ก็มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาครับพี่น้องเออ เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนครับ ราดเข้าไปเลยพี่น้องเออ ไก่บ้านมันน่าสวยพอดีพี่น้อง อ้าย ไก่บ้านแบบเจเจนพี่น้องเออ อ้าย มาเลยพี่น้อง ชัดเจนเลยพี่น้อง มาครับ กินข้าวกับพี่หลวงจงหวาครับ อ้าย พี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆ ครับ อ้าย ยวบยวบครับ ลูกกำจ้ำครับพี่น้อง ยอดหมุยพี่น้องเอ้ย หมุยป่าครับ ปลอดสารพิษ ยวบยวบเลยครับ ได้ครับพี่น้อง พี่หลวงจงทอดผักเสี้ยนดองครับ พี่น้องเอ้ย โทษนะครับ ล้างมือสะอาดแล้วครับ มันต้องหยิบเลยพี่น้อง กินคนเดียวครับ ลูกกำจ้ำครับ พี่หลวงจงได้มาครับ ปีละครั้งพี่น้อง ลูกเนียงสามานพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผักบุ้งพี่น้อง ปลาเค็มครับ ปลาเค็มพี่หลวงพี่น้อง กรอบหรอยพี่น้อง